เริ่มเปิดตัว OPPO Reno6 Z 5G ที่ไทยวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ ใช้ชิป Dimensity 800U กล้องหลัง 3 ตัว มีชาร์จเร็ว 30 วัตต์ เริ่มเปิดตัว OPPO Reno6 Z 5G ที่ไทยวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ ใช้ชิป Dimensity 800U กล้องหลัง 3 ตัว มีชาร์จเร็ว 30 วัตต์ ล่าสุดทาง OPPO ประเทศไทย ได้ปล่อยทีเซอร์เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Reno6 Z 5G ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยจะมีการจัดงานเปิดตัวที่ไทยในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ครับ และยังได้เผยฟีเจอร์เด่นของ OPPO Reno6 Z 5G ออกมาด้วยครับ คือใช้ชิป Dimensity 800U รองรับเครือข่าย 5G ให้กล้องหลัง 3 ตัว Triple Camera ที่มีฟีเจอร์ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอแบบ Bokeh Flare Portrait และการถ่ายวิดีโอหน้าสวยด้วยฟีเจอร์ Portrait Beautification Video ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 30 วัตต์ VOOC Flash Charge อีกด้วยครับ ส่วนสเปคที่เหลือเราคงต้องรอดูวันเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้กันอีกทีนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ